จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึก UEFA Europa League นะครับเกมรอบคัดเลือกรอบแรกนะครับเป็นเกมนัดที่ 2 คู่ระหว่างปาฟอสนะครับผมพบกับเอฟบอกนะครับบาฟอสนะครับผม4 เกมหลังสุดนะครับในทุกรายการพวกเขาก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามในฤดูกาลนี้นะครับในช่วงอุ่นเครื่องนี่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะครับทีมจากไซปรัสโดยชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปอีก 1 เกมนะครับส่วนทางฝั่งของ F บอกนะครับผมทีมจากสวีเดนก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนั้นค่อนข้างจะดีกว่าเลยนะครับพวกเขาลงสนามแต่เกมลีกเนี่ยเพราะว่าเกมลีกของสวีเดนนี่เตะกันแล้วนะครับผมทำให้เรื่องของสภาพความฟิตเนี่ยดูดีกว่านะครับชนะไปถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกสวีเดนออสเวนคานเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะฮักเก็ตนะครับ5-3 head to head ทั้งคู่เพิ่งเคยเจอกันมาเกมนัดแรกนะครับผมเกมเล็กแรก F บอกก็ถล่มไป 3-0 นะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าทางฝั่งของปาฟอสนะครับเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าปาฟอสนะครับผมไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะครับผมพวกเขาต้องการที่จะ เอาประตูคืนให้ได้ให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะลุ้นนะครับในการเข้ารอบต่อไปส่วนทางฝั่งของ F บอกนี่ก็ต้องบอกตรงๆว่าพวกเขานั้นค่อนข้างจะงานสบายมากนะครับผมที่เกมนัดแรกเนี่ยสะอาดชนะมาถึง 3 สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าเรื่องของความฟิตอะไรเนี่ย F บอกดูจะเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอสูงเชียร์ไปที่ F บอกนะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถยันทางด้านของ ปาฟอสไว้ได้ครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับผมชิล่า FK นะครับผมพบกับเชอร์ลีฟนะครับชิล่านะครับผมทีมจากอาเซอร์ไบจันนะครับก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามใน ฤดูกาลใหม่เนี่ยเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งการอุ่นเครื่องที่ผ่านมานี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ชนะได้ 1 เกมแล้วก็มีเกมที่เจอกับคาราบักด้วยนะครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็แม้ว่าจะแพ้ไปก็ตามแต่นะครับแต่ฟอร์มโดยรวมนี่ของทางฝั่งของชีล่าก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับทางนี่ทีมจากอาเซอร์ไบจันนะครับส่วนทางฝั่งของเชอรีฟนะครับผมทีมจากมอนโดวาก็ต้องบอกตรงๆว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามเลยนะครับผมลงสนามเกมแรกเนี่ยก็โดนซะแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันยังไม่มีการอุ่นเครื่องแต่อย่างใดซึ่งเกมนัดแรกที่เจอกันก็คือเกมแรกที่เชอรีฟนะครับลงสนามก็คือเกมที่เจอกับชีล่าเนี่ยนะครับในศึก UEFA Europa League เลกก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งของชีล่านะครับผมเอาบุกมาชนะได้1-0นะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเชอรีฟเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าชีล่าพวกเขามีค่อนข้างจะได้เปรียบพอสมควรนะครับหลังจากที่เกมนัดแรกเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะได้นะครับผมรวมไปถึงพวกเขาก็มีสภาพความฟิตที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับเนื่องจากว่ามี match fitness ที่เหนือกว่าทางด้านของเชอรีฟที่เพิ่งกลับมาลงสนามนั่นเองนะครับดังนั้นยากเหลือเกินที่เชอรีฟจะพลิกสถานการณ์ได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ชีล่า FK นะครับคิดว่าน่าจะสามารถยันเสมอทางด้านของเชอรีฟหรือกระทั่งมีโอกาสที่พวกเขาจะชนะเลยก็เป็นได้ครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับผมมาริบอพบกับโบเตฟนะครับผมมาริบอ มาริบอร์นะครับพวกเขานะครับลงสนามในช่วงฤดูกาลใหม่เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงอุ่นเครื่องนั้นค่อนข้างจะดูดีนะครับทีมจากสโลวีเนียนะครับอุ่นเครื่องมาแล้ว 3 เกมก็มีชนะ 2 เกมด้วยกัน แล้วก็เสมอไป1เกมแพ้ไป 1 เกมนั่นเองนะครับโดยฟอร์มในภาพรวมก็ต้องบอกว่าพวกเขาเพิ่งจะกลับมาลงสนามแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนทางฝั่งของโบเตฟนะครับผม5ทีมจากบัลแกเรียนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามเช่นเดียวกันนะครับผมโดยการอุ่นเครื่องก็ดูจะเหนือกว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่น ทางมาริบอร์อยู่พอสมควรนะครับโดยที่พวกเขาลงสนามในเกมอุ่นเครื่องไปแล้วถึง3เกมด้วยกันนะครับแล้วก็ชนะไป 2 เกม โดยที่แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ในศึก UEFA Europa League นะครับเกมเล็กแรกที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของโบเตฟนะครับผมที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะมาริบอร์ไปได้ 2 ประตูต่อ1นะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่ามาริบอร์บังคับชนะนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยฟอร์มมาตรฐานภาพรวมนี่ก็ต้องมองไปที่โบเตฟนะครับที่ดูจะเหนือกว่าพอสมควรนั่นเองนะครับแม้ว่ามาริบอร์นะครับจะเป็นทีมเยือนทีมเจ้าถิ่นในเกมนัดนี้แล้วมีโอกาสที่จะชนะก็ตามแต่นะครับแต่เชื่อว่าวันนี้โบเตฟน่าจะมาสู้เต็มที่ และก็มาลุ้นยันเสมอทางฝั่งของมาริบอร์ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โบเตฟครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มี F Box นะครับมีชีล่า FK นะครับแล้วก็โบเตฟนั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ